สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาไปดูลูกหมาอันนั้นถนนนะคะยังไม่สุก
ขนุน
ถนน ถนน
แจ็คฟรุต
เมื่อกี้
เขาเรียกว่าแจ็คฟรุต
หนู
ทำไมปากแดงอ่ะ
หนูกินน้ำแดงอันนี้คือบ่อบ่อปลานะคะแต่มันมีจระเข้อยู่
มีจระเข้เหรอ
ถ้าดูเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปเลยค่ะ ทุกคนอยากดูจระเข้ทุกคนต้องกระโดดลงไปดูนะ
วายไม่เอาหรอก
หนูอยาก อันนี้คืออันนี้ที่มันเน่าแล้วนะ มะพร้าว เราใส่เกงในซ้อนมานะจ๊ะ ชอบรับ
ค่ะ
อันนี้คือที่เป็นชอบรับ
เออเดี๋ยวกลับบ้านไปเปลี่ยนค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปเปลี่ยนนะคะ
มีมีหมาเต็มนะคะแต่มีมันมี
มีชื่ออะไรบ้าง
ชื่อว่าเฉาก๊วยกับ ไอสีนวลกับด็อกแดก
อืม
สีนวล
ค่ะสีนวล
สีนวลกับด็อกแดก สวัสดี
อ่ะแป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็เดี๋ยว
อุ้มอะไรอ่ะ น้องน่ารักไหม เออดูให้มันชื่ออะไร ไอ้อุ้มใหม่ก่อนปล่อยก่อนแป๊บนึงมันจะหลุดมือเออ
ให้มันชื่อก้อนหิน
ชื่อนมสดเอาไหม
อ่าก้อนหิน มันไม่ชอบ
กล้วยกล้วยมานี่มากล้วยเข้าคอกมา
อยากล้าง
ไหนเอาปั๊ปปี้มาโชว์สิ เอาปั๊ปปี้มาโชว์สิ น่ารักเหมือนกันเลยจุ๊บน้องเลยแล้วจุ๊บน้องหน่อย โอ้โห
หนูไม่รักมัน
เออเออเออเอาโอเคเอาอุ้มปั๊ปปี้หน่อยให้ให้ใจอุ้มหน่อยให้ใจรักปั๊ปปี้หน่อย <laughs> ให้น้องชื่ออะไรนมสดเอาไหม
ไม่เอา
เอาชื่ออะไร
อุ้ม ชื่อต้นก็
ชื่อต้นกล้า
เอ็ม
<laughs> ให้เป็นผู้หญิงนะ
เอาชื่อเอิ่มต้นไม้
ชื่อต้นไม้
ที่นม
น้องกินนมเหรอ
ใช่
ปล่อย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 ก่อนเดี๋ยวน้องหล่น
เออมาม่า เรากินนมกัน
อืม
หนูไม่ชอบหมาตัวนี้แล้วหนูอยากทิ้ง
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ
หนูอยากให้คนอื่นไปเลี้ยง อยากเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงแล้ว
ไม่ให้หรอกอุ้มดีๆนะอุ้มดีๆนะ
แล้วค่อยคืนหนูจะเอาตัวนี้ส่งคืน
อ่ะรักกันอ่ะรักกันก่อนรักปั๊ปปี้ก่อน
หนูไม่ชอบมันแบบนี้เพราะว่าหนูไม่
อ่ะรักปั๊ปปี้ก่อนเลิกบ่นก่อน
ก็จับไม่จับ
ให้จับด้วยกันสิ
แม่ทำไมน้องนอนอ่ะ
น้องน้องยังไม่ลืมตาลูก
น้องยังเป็นเด็กน้อยเหรอ
ใช่
นม ถ้าแตก ก่อน
อะไร
ห้ามเด็กถอน
ปล่อยน้องกันเอาเอาเอาน้องหล่นน้องหล่น
บอกว่าอยากได้
ไพลินให้น้องชื่ออะไรอ่ะ
ป้าปี้
ให้น้องชื่อป๊อปปี้
ให้น้องชื่อมะม่วง
ชื่อมะม่วงไหนบอกจะชื่อทุเรียน
น้องหลับ
น้องหลับ
น้องหลับตาอยู่